สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาอัปเดต มันสำปะหลังปลูกในนานะครับผมเริ่มโตกันเลยทีเดียวครับ แต่ด้วยความแห้งแล้งเนาะดูสภาพนะครับผมเขาก็โตพอสมควรเนาะ มาดู มาอัปเดตให้ชมนะครับว่าเริ่มโตแล้วนะครับมัน งามๆกันเลยครับ ก็มีติดบ้างตายบ้างเนาะ ก็ พอได้อยู่นะครับผมนะครับ แบบนี้เนาะปีนี้มันสำปะหลังก็ราคาดีมากนะครับเป็นมันอันนี้เป็นมัน อาหารสัตว์นะครับผมปลูกเพื่อทำเป็นอาหารสัตว์นะครับผมนะดูนะครับ ก็ยังงามอยู่เนาะ พอได้อยู่นะครับปีนี้ราคาดีครับผม ถ้าใครมีช่วงนี้ถ้าแก่ได้ขุดนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับตันหนึ่ง ช่วงนี้นะครับผมนะ ราคาดีเลยทีเดียวครับผม มาถ่ายเพื่อนชมครับ นี่ก็ประมาณไร่กว่านะครับผมนะ ก็ลองปลูกในทุ่งนาดูเนาะนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีการปรับพื้นที่ ดูนะครับด้านรอบข้างนะครับผมนะ จะปรับ แปรไถ ไว้นะครับผมนะ จะเริ่มทำนาฤดูกาลใหม่แล้วนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับ การปลูกมันสำปะหลังในทุ่งนาครับผม ดูสิว่าผลผลิตจะเป็นยังไงบ้างนะครับเลยมาถ่ายอัปเดตให้ชมครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนะครับผมนะ แต่อยู่ไม่ไกลถนนใหญ่นะครับก็ได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่นะครับผมนะ บรรยากาศท้องทุ่งก็ประมาณนี้ครับ เงียบเหงาเป็นเรื่องปกตินะครับผม มันก็งามๆกันเลยครับผม มาถ่ายรีวิวเพื่อนๆชมครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับ